การเสนอเรื่องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองให้เป็นนโยบายตอนหาเสียงมันเป็นเรื่องปกติมาก
อืม
เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญอย่าไปเขาเรียกอะไรอย่าไป จนกระทั่งกลายเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมีลักษณะอภิรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
เหนือกว่ารัฐธรรมนูญห้าม
ฮะ
อืม
แก้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้นะมันจะทำให้ปรับตัวและและสังคมมันไม่ยืดหยุ่นอ่ะเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าไปวางเกณฑ์ให้ผูกมัดปมเข้าไปแน่นเข้าไปอีกหรือหรือถ้าภาษาที่เข้าใจกันคือว่า
ใช่ อืม
กลัวก้าวไกลแล้วก็เลยต้องเผาหลักกฎหมายอย่างเงี้ยมันไม่ถูก
อืมครับ
คือมาตราหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งอย่างที่คุณชูวัฒน์ว่ามันเป็นแค่ประมวลกฎหมายอาญามันไม่ควรจะเป็นเรื่องต้องห้ามซับซ้อนอะไรแต่ต้องไม่ได้แล้วก็บรรทัดฐานที่หนักไปกว่านั้นก็คือมันเคยถูกแก้มาแล้ว
แต่นี่ผมขอถามว่า
แต่แก้ให้มันหนักขึ้น
เออใช่ที่ผ่านมาคือมันมีแต่แก้ให้หนักขึ้นใช่ไหม
อืม แต่ว่าถ้าถ้าถ้าแก้ให้หนักขึ้นมันก็ต้องแก้ให้เบาลงได้
อืม
แล้วการแก้เนี่ยเป็นการแก้ที่ยึดกับนะฮะ หลักสากลว่ากฎหมายอันนี้เนี่ยในหลักสากลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการห้ามอย่างเบ็ดเสร็จว่าห้ามมีนะแต่มีได้ให้มันได้สัดส่วนแล้วให้คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยเป็นผู้เรียกร้องความคุ้มครอง
อ่า
จะด้วยตัวเองหรือให้ตัวแทนที่เกี่ยวข้องแต่ว่าไม่ใช่ใครก็ได้ไปแจ้งความ
และที่ไหนก็ได้ด้วย
แล้วที่ไหนก็ได้แล้วก็ลงโทษหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตีความนอกตัวบทกว้างไปเรื่อยๆว่ามันเป็นกฎหมายอาญาเนี่ยมันควรจะ
อืม ครับ
รวบรัดแล้วก็เจาะจงแล้วก็แคบตีความอย่างแคบว่าเป็นบุคคลในปัจจุบันเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่ตีความไปถึงในอดีตหลักการสากลมันเป็นอย่างนี้ก็ก็อันนี้เล่าให้ฟังได้ว่า
อืม
Human Rights Watch เนี่ยคุยกับทุกรัฐบาล
อืม
ตั้งแต่สมัย อภิสิทธิ์ก่อนอภิสิทธิ์ด้วยซ้ำเนี่ยก็คุยมาต่อเนื่องสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เราก็คุยด้วยบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหลักการสากลคืออยากจะเห็นการแก้ไข
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะแก้แต่ว่ามันถูกทำให้กลายเป็นเรื่องต้องห้ามพูดถึงไม่ได้เลยตอนนี้
อ่าแต่แก้หนักขึ้นได้
แต่แก้หนักขึ้นนะแต่ประเด็นก็จะมาอย่างอย่างที่คุณชูวัฒน์พูดผมก็ผมคิดว่าจุดยืนเดียวกันว่าถ้าจะปัดตกนะปัดตกไปนานแล้วแต่พอยืดอายุอย่างเงี้ยสัญญาณมันไม่ดีว่า
ครับ อืม
คงฟันแน่
ครับ
แล้วนัยยะในทางต่างประเทศคืออะไรถ้าเกิดไปดูแถลงการของรัฐบาลที่เป็นมิตรประเทศสำคัญกับไทยอย่างอเมริกาก็ดีหรือประเทศอื่นๆก็ดีเนี่ยพูดตรงกันว่าถ้าหากมีการยุบพรรคการเมืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยยุบอนาคตใหม่ไปแล้วเนี่ยด้วยเหตุผลประหลาดประหลาดเนี่ยคราวนี้มันก็ประหลาดประหลาดอีกเช่นกันไปใช้วิธีเดิมเนี่ยเป็นนิติสงครามเนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในเรื่องท่าทีหรือว่าสถานะของไทยในเวทีระหว่างประเทศทันที
อืมอืม อืม
ว่าเป็นประเทศที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการปราบปรามคู่หรือประหัตประหารคู่แข่งในทางการเมือง
ยังมีประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญอีกนิดนึงนะฮะก็คือกรณีการขยายเวลา สามสิบ วันให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกลนะฮะชี้แจงกรณีของการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นนโยบายในการหาเสียงนะฮะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองอะไรต่างๆไหมนะครับถามว่าเรื่องนี้ในมุมมองของผมเชื่อว่าของเราสามคนได้มั้งนะครับคือผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ไม่อยากใช้คำว่าไร้สาระนะ
อืม
แต่บางคนร้องเขาก็ไปร้องอ่ะแต่ว่าทีนี้แต่ไอ้เรื่องไร้สาระอย่างนี้แหละมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันมันติดกับดักวิ
มันไปมาแล้วยุบพรรคต่างๆก็ไร้สาระมาอย่างนี้ตลอดมาตลอด
เออวิกฤตการณ์การเมืองนี่ยี่สิบปีอ่ะสองทศวรรษอ่ะถูกไหมฮะ
อืม
อืม
เนี่ยมันก็มาจากเรื่องไร้สาระทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ
ที่ผมจะบอกก็คือว่าเขามีการขยายเวลาแก้ข้อกล่าวหาครั้งที่สองออกไป
อืม
อีกสามสิบวัน
ครับครับ
นะครับ
อันนี้ก็
คือมอง
คุณชูวัฒน์ครับ
มองในแง่ดีก็ได้มองในแง่ร้ายก็ได้ไง
อืม
มองในแง่ดีก็คือว่าเฮ้ยเขาขยายเวลาก็ทำให้มีเวลายืดอายุอันนั้นก็แปลว่าลึกๆแล้วเราคิดว่าเขาจะฟันก้าวไกลแน่
อืม
อืม
ก็เลยยืดเวลาออกไป
ครับ
มองแง่ร้ายยืดทำไมตั้งสามสิบวันเรื่องแบบนี้วันเดียวก็จบแล้วปัดทิ้งได้เลย
เอาไอ้เรื่องจะรับคำร้องไม่รับคำร้องอย่างยื่นมาสามสี่อาทิตย์อ่ะ
มันหาเสียงปกติ คือคุณมีโอคือมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถึงที่สุดมันเป็นแค่ประมวลกฎหมายอาญานะ
ใช่
อืม
มันเสนอแก้ได้อยู่แล้วแล้วสภาไม่แก้ก็ว่ากันไปตาม
อืม
ฮะ
กระบวนการของสภา
ครับ
ใช่จุดยืนก็เป็นอย่างนั้นแล้วมันมีบรรทัดฐานมาก่อนมันเคยถูกแก้
ครับ
คือมาตราหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งอย่างที่คุณชูวัฒน์ว่ามันเป็นแค่ประมวลกฎหมายอาญามันไม่ควรจะเป็นเรื่องต้องห้ามซับซ้อนอะไรแต่ต้องไม่ได้แล้วก็บรรทัดฐานที่หนักไปกว่านั้นก็คือมันเคยถูกแก้มาแล้วแต่แก้ให้มันหนักขึ้น
แต่นี่ผมขอถามว่า เออใช่ที่ผ่านมาคือมันมีแต่แก้ให้หนักขึ้นใช่ไหม
อืม แต่ว่าถ้าถ้าถ้าแก้ให้หนักขึ้นมันก็ต้องแก้ให้เบาลงได้
อืม
แล้วการแก้เนี่ยเป็นการแก้ที่ยึดกับนะฮะ หลักสากลว่ากฎหมายอันนี้เนี่ยในหลักสากลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการห้ามอย่างเบ็ดเสร็จว่าห้ามมีนะแต่มีได้ให้มันได้สัดส่วนแล้วให้คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยเป็นผู้เรียกร้องความคุ้มครอง
อ่า
จะด้วยตัวเองหรือให้ตัวแทนที่เกี่ยวข้องแต่ว่าไม่ใช่ใครก็ได้ไปแจ้งความ
และที่ไหนก็ได้ด้วย
แล้วที่ไหนก็ได้แล้วก็ลงโทษหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตีความนอกตัวบทกว้างไปเรื่อยๆว่ามันเป็นกฎหมายอาญาเนี่ยมันควรจะ
อืม ครับ
รวบรัดแล้วก็เจาะจงแล้วก็แคบตีความอย่างแคบว่าเป็นบุคคลในปัจจุบันเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่ตีความไปถึงในอดีตหลักการสากลมันเป็นอย่างนี้ก็ก็อันนี้เล่าให้ฟังได้ว่า
อืม
Human Rights Watch เนี่ยคุยกับทุกรัฐบาล
อืม
ตั้งแต่สมัย อภิสิทธิ์ก่อนอภิสิทธิ์ด้วยซ้ำเนี่ยก็คุยมาต่อเนื่องสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เราก็คุยด้วยบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหลักการสากลคืออยากจะเห็นการแก้ไข
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะแก้แต่ว่ามันถูกทำให้กลายเป็นเรื่องต้องห้ามพูดถึงไม่ได้เลยตอนนี้
อ่าแต่แก้หนักขึ้นได้
แต่แก้หนักขึ้นนะแต่ประเด็นก็จะมาอย่างอย่างที่คุณชูวัฒน์พูดผมก็ผมคิดว่าจุดยืนเดียวกันว่าถ้าจะปัดตกนะปัดตกไปนานแล้วแต่พอยืดอายุอย่างเงี้ยสัญญาณมันไม่ดีว่า
ครับ อืม
คงฟันแน่แล้วนัยยะในทางต่างประเทศคืออะไรถ้าเกิดไปดูแถลงการของรัฐบาลที่เป็นมิตรประเทศสำคัญกับไทยอย่างอเมริกาก็ดีหรือประเทศอื่นๆก็ดีเนี่ยพูดตรงกันว่าถ้าหากมีการยุบพรรคการเมืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยยุบอนาคตใหม่ไปแล้วเนี่ยด้วยเหตุผลประหลาดประหลาดเนี่ยคราวนี้มันก็ประหลาดประหลาดอีกเช่นกันไปใช้วิธีเดิมเนี่ยเป็นนิติสงครามเนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในเรื่องท่าทีหรือว่าสถานะของไทยในเวทีระหว่างประเทศทันที
ครับ อืมอืม อืม
ว่าเป็นประเทศที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการปราบปรามคู่หรือประหัตประหารคู่แข่งในทางการเมือง
ครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีมันจะไปไกลกว่านี้ได้ไหมฮะอย่างเช่นการแซงชั่นการอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันจะได้แค่ประมาณนี้ผมสงสัย
ก็ ฮะ มันก็มันมันมันเป็นไปได้ที่จะเกิดการผลักดันให้ อย่างกรณีประเทศที่กำลังมีการเจรจาการค้าเสรีกับไทยตอนนี้ก็คือ อี ยู ยี่สิบ กว่าประเทศเนี่ยยี่สิบแปด
อ่า ครับ
ประเทศเนี่ยอาจจะชะลอการเจรจาการค้าไป
อืมซึ่งซึ่งก็ชะลอมาตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์
เพราะก่อนหน้านี้เคยชะลอมาแล้วตอนสมัยรัฐประหารเนี่ยเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วครั้งนี้ถ้าหากว่ากติกา ในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยถูกแทรกแซงโดยองค์กรทางกฎหมายองค์กรอิสระที่จัดตั้งโดยระบอบรัฐประหารเข้ามาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ประชาชนในประเทศเขาเนี่ยก็ไปบอกรัฐสภารัฐสภาก็ไปกดดันรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยที่เจรจาอยู่กับไทยเนี่ยเบรก
อืม
ก็เป็นไปได้
อืมนะครับ
ครับ
ในตัวเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมก็จะเสริมพี่สุนัยหน่อยเพราะพี่สุนัยเนี่ยมองในเชิงสิทธิ์สิทธิ์
อ่า
นักสิทธิชุมชนเนี่ยมันไม่ได้ซ้ายไม่ได้ขวามันเอาความมนุษย์เป็นมนุษย์เป็นตัวตั้งใช่ไหมแต่ถ้ามองในมุมฝ่ายขวานะฝ่ายขวาเนี่ยเราเรายึดบางคนก็เห็นปัญหาของมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่ามันกลายเป็นดึงสถาบันกษัตริย์ให้มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม
ใครก็จะโหนเจ้าใช้ข้ออ้างตรงนี้มันก็ทำให้กษัตริย์เนี่ย โดนดึงลงมาโดนติฉินนินทาโดนว่าร้ายโดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นฝ่ายขวาที่จงรักภักดีจริงๆเนี่ยเขาถึงอยากจะแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วยไง
อืม
ว่าทำยังไงก็ตามเนี่ยให้มันไม่กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ได้แปลว่าหมิ่นประมาทกษัตริย์ได้อย่างเสรีอย่างนี้ไม่มี
อืม
ตรงนี้ไม่มีอยู่แล้วไม่มีข้อถกเถียงเรื่องนี้อยู่แล้วทั้งที่คนเสนอแก้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็เห็นว่าบทบัญญัตินี้มันต้องมีเพราะบทบัญญัติในการไม่หมิ่นประมาท ประมุขต่างประเทศยังมีเลย
ประมุขรัฐเนี่ยใช่
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันชัดเจนอยู่แล้วทั้ง เขาเรียกอะไรฝ่ายขวาจริงๆ
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าอยากจะต้องแก้เหมือนกันที่จะต้องไม่ให้พระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือทางการเมืองฝ่ายซ้ายไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาไม่เสนอแก้หรอกเขายกเลิกไปเลยซึ่งบ้านเราไม่ถึงขนาดนั้น
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าไม่ว่าจะยังไง พิธาจะโดนข้ออ้างเรื่องนี้จนกระทั่งไม่สามารถเป็นนายกได้แต่เรื่องนี้ยังต้องพูดต่อไป
อืม
และเรายังจะต้องย้ำต่อไปว่ายังไงวันหนึ่งต้องแก้แน่ๆจังหวะไหนแค่นั้นเอง
ครับในที่นี่อยากรู้นิดนึงว่าการแก้ที่ผ่านมาที่บอกว่าหนักขึ้นเนี่ยคือหนักขึ้นในแง่หนึ่งคือโทษถูกไหมให้มันกว้างมากขึ้นเป็น
ฮะ ฮะ ฮะ
สามถึงสิบห้าปีซึ่งในอดีตเข้าใจว่าน่าจะน้อยกว่านี้
ฮะ น้อยกว่านั้นครับ
สองก็คือว่าครอบคลุมบุคคลต่างๆมากขึ้นด้วยไหม
อืม อ๋อยังตอนนี้เนี่ยก็ยังคุมอยู่แค่สี่ก็คือกษัตริย์ราชินีรัชทายาทแล้วก็ผู้สำเร็จราชการ
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีแค่สองเพราะมีแค่กษัตริย์กับราชินีส่วนผู้สำเร็จราชการกับรัชทายาทเนี่ยไม่มีการแต่งตั้งก็ยังก็ถือว่าคุ้มครองแค่สอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่เล่าว่ากฎหมายอาญาต้องตีความอย่างรัดกุมก็ตีความตามตัวบทก็ก็มีอยู่แค่สองในปัจจุบันคุณจะไปอ้างถึงอดีตเนี่ยมันมันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม แต่ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีเคสแบบว่า
แต่ตอนนี้เนี่ยบรรทัดฐานในคำพิพากษาของศาลแล้วก็คำสั่งฟ้องของอัยการเนี่ยลากไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆก็คือ
อืม
บุคคลในอดีตของอดีตราชวงศ์ไปถึงอดีตราชวงศ์แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ย
ครับ
ครับ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เหล่านี้ก็ถูกดึงเข้ามาหรือว่าผู้สำเร็จราชการไอ้โทษรัชทายาทซึ่งยังไม่มีการแต่งตั้ง
อ่า อืม
อัยการก็ไปสรุปเอาเองว่าบุคคลดังกล่าวต่อไปนี้ถือเป็นรัชทายาทซึ่งจริงๆยังไม่มีการแต่งตั้งแต่อัยการไปคิดแทน
อืม ครับ
ราชสำนักไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่งฟ้อง
เราก็เป็นบรรทัดฐานที่น่ากังวล
อ่า
เราก็อยากจะพวกเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้รัดกุมอย่างที่คุณชูวัฒน์พูด หลักสากลไม่ได้ห้ามการคุ้มครองประมุขแห่งรัฐแต่การคุ้มครองนั้นต้องได้สัดส่วนและเจาะจง แค่นี้เองหลักง่ายๆ
อืม ที่ ทั้งที่จริงแล้วในในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขายังมีการถกเถียงกันอยู่เลยใช่ไหมว่าจริงแล้วสยามเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่ตอนไหนถูกไหมความเป็นที่เราเคยคุยในรายการนี้หลายหลายครั้งถูกไหมแต่นี่คือเราสามารถโทษนะย้อนกลับไปตั้งแต่ใน
ใช่ใช่
ได้ไกลแค่ไหน
สมัย อยุธยาสุโขทัยด้วยซ้ำไปไหมผมไม่รู้อนาคตอาจจะเป็นระดับนั้นน่ะ
เออ น่านเจ้าอะไรเงี้ยจะเอาอย่างนั้นเหรอใช่ไหม
<laughs> ก่อนสุโขทัยหรือ
คือรัฐมันไม่ได้เป็นรัฐชาติแบบนี้
นะครับ
เออมันไม่ได้
เออไม่ไม่คือ
รัฐชาติมันเพิ่งเกิด
ต่อเนื่องมันไม่เป็น
แล้วนับว่า
ตอนสมัย
ลิเนจใช่
นี่คือ
รสี่รห้าเอง
ไหมเออ
เออใช่ไหมซึ่งมัน
ฮะ
ฮะ
ซึ่งมันก็โอ้โหอย่างนั้นมันก็ก็เรียกไงมันจะ
อ่าฮะ
ครับ
เป็นการตีความในระดับที่แบบว่ามหาศาลนะ
นี่แหละปัญหาของหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นการเสนอเรื่องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองให้เป็นนโยบายตอนหาเสียงมันเป็นเรื่องปกติมาก
อืม
เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญอย่าไปเขาเรียกอะไรอย่าไป จนกระทั่งกลายเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมีลักษณะอภิรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
เหนือกว่ารัฐธรรมนูญห้าม
ฮะ
อืม
แก้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้นะมันจะทำให้ปรับตัวและและสังคมมันไม่ยืดหยุ่นอ่ะเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าไปวางเกณฑ์ให้ผูกมัดปมเข้าไปแน่นเข้าไปอีกหรือหรือถ้าภาษาที่เข้าใจกันคือว่า
ใช่ อืม
กลัวก้าวไกลแล้วก็เลยต้องเผาหลักกฎหมายอย่างเงี้ยมันไม่ถูก
อืมอืม
อืม
ใช่นะครับในส่วนนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเป็นเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่หลายฝ่ายเอามาใช้นะฮะเล่นงานศัตรูทางการเมืองเนี่ยโอ้โหมาหลายต่อหลายเคส
ตั้งแต่เกิดเลย
ฮะ
ใช่
บอกเลยตั้งแต่เกิดมีเรื่องนี้ตลอดเป็นเหตุผลในการรัฐประหาร
ใช่